พบกับแอนย่าอีกแล้ว เย็นนี้เราจะทำอาหารนะคะ จะเป็นอาหาร steak ค่ะ ไม่ใช่ steak เนื้อวัว ไม่ใช่ steak หมู ไม่ใช่ steak ไก่ แต่เป็น steak จากเนื้อ elg ค่ะ จะเป็นแบบกวางตัวใหญ่ๆนะคะ ที่อยู่ในนอร์เวย์นะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูล่า elg นะคะ และฤดูล่ากวางค่ะ ก็คือ roe deer นะคะจะเป็นฤดูการทานเนื้อ elg หรือเนื้อกวางนะคะ จะว่าไปแล้วคือเราก็จะไม่เกี่ยวข้องในการพูดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นจารีตประเพณีของเขานะคะ เดี๋ยวตามแอนย่าเข้าครัวนะคะ จะได้เห็นว่าเนื้อ elg น่ะมันเป็นยังไง และตัว elg จริงๆอ่ะเขาจะอยู่แต่ในป่าอยู่แล้ว การที่เขาดำรงชีวิตอยู่ในป่าเนี่ย เนื้อของเขาก็แทบจะไม่ติดมันเลยนะคะ มันเป็นเนื้อที่แพงมากนะคะ ในนอร์เวย์ ยังไงก็เข้าไปดูกันค่ะ
จะสังเกตให้เห็นว่าเนื้อ elk ที่เราเตรียมไว้ไม่ได้ติดมันเลยนะคะ นำเนื้อ elk steak มาแล่ออกเป็น 3 ชิ้น และนำไปหมักกับไวน์แดง พริกไทย เกลือ และซีอิ๊วขาว ส่วนเห็ดนั้นเราจะนำมาผัด และทานพร้อม กับมันฝรั่งต้มด้วยนะคะ
Olive oil นะคะ ค่ะเข้าไปเตรียมที่จะผัดเห็ดนะคะหยอด butter ลงหน่อยเนาะอันนี้เป็นน้ำมัน olive oil นะคะ แต่ทางนี้เขาต้องการให้ใส่ butter เข้าไป เราก็ทำให้เขาใส่เข้าไป black pepper ใส่เข้าไปหน่อย มันจะได้หอมๆนิดนึงมันไม่ถึงครึ่งช้อนชาละกันไปเราก็เนี่ยค่ะ trattkantarell ใส่ลงไปเลยใส่ไปค่ะ Right. This is just rare. Okay. Rare and then mushroom. Potato.
โอเค that is the one เสร็จแล้ว เป็น lingonberry นะคะ จะกินกับเป็นไงคะ ไม่ได้ทำสเต็กมาเป็น 20 ปีได้แล้วนะคะ แต่วันนี้ได้มานอร์เวย์ มาเจอฤดูการล่า elk นะคะกับกวางนะคะ หรือ roe deer เนี่ยค่ะ คือเราก็ได้มาชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ ที่จะมาบอกเล่าก็คือสัตว์ป่าเขาอยู่แบบธรรมชาติ การที่จะมีไขมันติดเนื้อน่ะน้อยมากค่ะ จึงเป็นที่นิยมด้วยของคนที่นี่อยู่แล้ว เป็นดั้งเดิมค่ะ เป็นเนื้อที่สะอาดค่ะ อาหารแบบนี้ก็เหมาะนะคะสำหรับที่คนเป็นโรคหัวใจค่ะ เพราะว่าไม่มีไขมันค่ะ คนที่นี่เวลาทำกับข้าว คือเขาก็ต้องการใส่เนยก็จัดไปนะคะ มันเป็นแบบวิธีดั้งเดิมของเขา อย่างน้อยนานๆ คือเรามากิน ต่อให้มีเนยมีอะไร มันก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเรามาก แต่ก็อย่าทานบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองในเรื่องการกินนะคะ เพราะการกินเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะสำหรับสเต็กคืนนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในการทำอาหารรอบหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้แอนย่าด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่